เออ มันอยาก
สิไปหยัง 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 เขาบ่ไป บ่ไป รู้มาก็ไป
เออ นี่ยาย เห็นแล้ว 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 เอาจาก 20 บาทนะ 20 บาท
ขีดละ 25 จ้ะ 400
ซึ่งตัวนี้ขานี่ดิ
ฮะ
เอา เออ เอาขีดนึงอ่ะ กันว่า
เอาไปใส่เบ็ดแม่นบ่
เออ เอาขีดนึงล่ะ ซึ่งนี่ดิยาย
จ้ะ ซึ่งนี่บีบจ้ะ
เนี่ย โอ้ หังก็มา หังก็พ่อ จะมาทุกวันพฤหัสดิยาย
ฮะ
จะมาทุกวันพฤหัสดิ ฮะ
ฮะ
จะมาทุกวันพฤหัสดิ
เขาก็มานี่จ้ะ บ่ได้ บ่ฮู้จักได้ว่ามันนั่นนี่ เขาก็ฮู้จัก
เจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่ภูหลวง ใส่เบ็ดแม่นบ่
เออ ใส่เบ็ด
จ้า ใส่เบ็ดจะหาที่ให้ เอาตัวน้อยๆ เพิ่นว่า
เอาตัวมีขาแล้วม่วนดีอะ
แม่น ตัวมันบ่มีขา มันจะลอยดีซั่นเพิ่นว่า แม่นบ่
ตัวมีขามันค่อยลอยดี
แม่น ตัวหน่อยแต่มันก็ได้หน่อยๆ เองจ้ะ
โอ้ มันหนักมันนั่นดี
โอ้ย มันฮวกมันสมบูรณ์เนาะ
ฮะ
มันนี่ก็เป็นข้อขีดละตัว อ่ะ ขีดไปไปน่ะ
จะเอวดีว่ะ เออ
ฮะ
พ่อพอดี
จะเอวพอดี